สวัสดีชาว MeeMoney ทุกคนนะคะ วันนี้ปุ้นกลับมาอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกองทุน SSF นั่นเองค่ะ ปลายปีแบบนี้ไม่พูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้เลยนะคะ มีคำถามหลังไมค์กันเข้ามาเยอะมากค่ะ หลังจากที่เราสองคนออกคลิปเกี่ยวกับ อาร์ เอ็ม เอฟ ไปแล้วนะคะ ว่าแล้วกอง SSF ล่ะที่ลงทุนในจีนเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจวันนี้ ต้อนรับพี่โอ๊คกลับมาในช่องของเราอีกครั้งนึงค่ะ พี่โอ๊คสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นที่ได้รับการตอบรับอย่างดีมากจริงๆค่ะพี่สำหรับกองทุนประหยัดภาษีในปี สองห้าหกสาม นี้ อาร์ เอ็ม เอฟของจีนที่ผ่านมา
ใช่ อืม
เลยเป็นที่มาของคลิปของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือกองทุน SSF ที่ลงทุนในจีน เพราะต้องบอกว่าสำหรับคนอายุน้อยๆอย่างเรานะ เราสองคน
อ่ะ
เอสเอสเอฟก็ดู
อ่าอ่ารวมด้วยรวมพี่ด้วย
อ่า ก็ดูจะมีประโยชน์ แล้วก็มีได้ผลประโยชน์มากกว่า อาร์ เอ็ม เอฟ และกันอย่างน้อยๆก็รอสั้นกว่าในการที่จะลงทุนระยะเวลามันสั้นกว่าหน่อยนึงนะคะ
อ่า อ่าเรื่องของระยะเวลาเป็นหลักครับ ใช่
ใช่ อันนี้คือประโยชน์ของ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็เป็นจุดดึงดูดให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มสนใจในการลงทุนในกองทุนประหยัดภาษีนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงกองทุนแนะนำ เนื่องจากว่าวันนี้ธีมมาคือธีมกองทุนลงทุนในจีนพี่ ขออนุญาตทบทวนความรู้การลงทุนในกองทุนจีน
อืม อ่า
ให้เพื่อนๆที่มาอ่าได้ค่ะ
รีแคปจาก ที่เราคุยกันคราวที่แล้วนะ อ่า
ใช่แล้ว ใช่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครดูใน YouTube นะ อย่าลืมกดเข้าไปดูลิงก์ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้แถวแถวนึงอะค่ะ ว่าอันที่เคยคุยเอาไว้เกี่ยวกับกองจีนเดิมอยู่ตรงไหนเนาะ แต่วันนี้ขอรีแคปให้ฟังก่อนนะคะว่า การลงทุนในจีนเนี่ยเราต้องรู้จักอะไรบ้าง สำคัญสำคัญเลยนะคะ คือการลงทุนในจีนเนี่ยแบ่งขอบเขตตามภูมิภาคที่ไปลงค่ะ เราแบ่งออกเป็นหนึ่ง นั่นก็คือตัวการลงทุนในจีนแผ่นดินใหญ่เลย หรือที่เขาเรียกกันว่าการลงทุนแบบ A share ลงตาม A share นะคะ อันนี้คือการลงทุนในจีนแบบแผ่นดินใหญ่ แต่ถ้าเกิดกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง ขอบเขตขยาย universe ออกมาหน่อยนึงนะคะ นั่นก็คือการที่จีนเนี่ยพาขอบเขตด้านข้างหรือว่าลูกหลาน มันชอบเรียกว่าลูกหลานมาด้วย พาฮ่องกง
อืม
พาไต้หวันมาด้วย แบบนี้รวมกันก็จะเรียกว่าเป็น
อืม
Greater China ก็คือมีจีนแล้วก็ผองเพื่อนมาแบบครบเซต แต่ถ้าเกิดไม่ได้แบ่งแบบนี้ บอกว่าขอแค่เป็นธุรกิจในจีน ไม่ว่าธุรกิจนั้นๆเนี่ยจะไปจดทะเบียนอยู่ในประเทศไหนก็ตาม ฉันจะขอตามไปลงทุนด้วย กองทุนแบบนี้เราก็จะเรียกว่ากองทุนที่ลงทุนในจีนแบบ
อืม
all country นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นการทบทวนความรู้การลงทุนในกองทุนจีนแล้วกันนะคะ
อืม
เพื่อให้เราสามารถเข้าใจกองทุน
อ่า
SSF ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นก่อนอื่นที่จะให้พี่โอ๊คไปที่กองทุนนะคะ
ได้เลย
ปุ้นขอเน้นเน้นย้ำนิดนึงพี่เตือนนิดนึงว่าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนในการทำคลิปดีๆ แล้วก็ความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนต่อไปค่ะ ไปค่ะพี่โอ๊คค่ะ เราไปพูดถึงกองทุนแนะนำกันดีกว่าว่าเราวันนี้เราแนะนำอะไรกันบ้าง
กองไหนดี
ใช่
ต้องบอกก่อนว่ากองจีนที่เราแนะนำเขาไปแล้วเนี่ยคือถ้ากองจีนแบบทั่วๆไปตัวเลือกค่อนข้างเยอะกองจีนแบบ อาร์ เอ็ม เอฟ ตัวเลือกก็ยังเยอะอยู่ปัญหามันติดตรงนี้แหละกองจีนที่เป็น SSF คือ choice ค่อนข้างน้อยเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดปีนี้เนาะดังนั้นแน่นอนก่อนหน้านี้ไม่มีไม่เคยมีมาก่อนที่เป็น SSF ที่ลงทุนในจีนพอ SSF เพิ่งมีทีนี้พอจะมาจะมาเลือกเอ้ย บางเจ้าก็เปิดไม่ทันบางเจ้าบลจบางบลจก็มันใช้เวลาใช้ต้นทุนในการเปิดเนาะเขาก็ตัดสินใจไม่เปิดดังนั้นเปิดก็อาจจะเปิดแค่กองเดียวอ่ะ มันก็เอ้ยตัวเลือกมันน้อยมากอะตัวเลือกมันน้อยมากดังนั้นเราก็เลยอ่ะมันไปหยิบมาให้สามตัวที่มีธีมแตกต่างกันและเราจะมาคุยกันว่าสามตัวนี้ทำงานต่างกันยังไงบ้างตัวแรกที่จะพูดถึงคือของยี่ห้อ One นะครับชื่อ One All China ตัวที่สองเป็นของ เอ่อ ธนชาติเป็นธนชาติ อี เอส China A SSF นะครับแล้วก็ตัวที่สามเป็นของเอ่อ เดี๋ยวนะนึกชื่อก่อนเพราะอีกตัวหนึ่งที่เราเอามา
ทิสโก้
Tisco Tisco ซีเอช
ไหมคะ ใช่ไหม
เอ SSF ใช่ครับ Tisco Tisco มีสามตัวที่เราจะเอามาคุยกันนะครับอ่ะงั้นพี่ขอดูเอ่อดูหน้าเปรียบเทียบกองเลยเนาะ เดี๋ยวขอแชร์สกรีนไปให้นะครับ
ได้ค่ะ
สักครู่หนึ่งนะ
เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ เราจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนเนี่ยมาแชร์ให้ดูด้วยนะคะ ใครที่ฟังแต่เสียงก็ช่วงนี้ก็หันกลับมาดูจอ
อ่า
ก็จะทำให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่ะโอเคครับพร้อมไหมครับสามารถเปิดได้เลย โอเคนะครับ สิ่งที่เราสิ่งที่เราให้ดูคือเราเราจะมาดูวันนี้จะเปรียบเทียบสามกองคือ Tisco ซี เอช เอ นะครับ SSF ที เอส ที อี เอส China A SSF แล้วก็ One All China A SSF นะครับสามตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ เนื่องจากกองเพิ่งเริ่ม ดูย้อนหลังเนี่ยได้ประมาณแค่เดือนเดียวเอง อ่าแต่ดูย้อนหลังเดือนเดียวเนี่ยก็คือทั้งสามกองเนี้ยไม่ขี้เหร่คือมีบวกมาทั้งหมดนะครับทีนี้เอาอย่างน้อยเราเปิดอันนี้เปิดแล้วดูไม่ได้อะเราจะดูยังไงดีข้อมูลมันคืออะไรสิ่งที่เราต้องเปิดคือเปิดดู เรื่องของหน้านี้ครับ หน้าของเอ่อหนังสือชี้ชวนนะครับที่ขอไล่เป็นตัวตัวไปแล้วกันนะครับเริ่มจากตัว Tisco ก่อนนะครับ Tisco เนี่ยเขาเป็น เอ่อเป็น passive fund นะครับโดยที่อ้างอิง A share นะครับ passive fund คืออะไร passive fund คือซื้อกองทุนที่ไปล้อเลียน index ทำผลตอบแทนให้เหมือนดัชนีเลยในที่นี้ก็คือทำผลตอบแทนให้เหมือนตลาด China เลยนะครับตลาด A share China นะครับอันนี้เป็นแบบ passive อันที่สองคือ ที่เป็น ธนชาติ Eastspring China A Active Fund อันนี้ก็เป็น A share เหมือนกันคือลงทุนในแผ่นดินใหญ่นะครับแต่เป็นแบบ Active ส่วนอันที่สามคือของ One อันนี้ All China คือลงทุนทั่วโลกครับ แล้วเป็น Active ด้วยนะครับมาดูไส้กองกัน Tisco นะครับนี่กับเป็นเอ่อเป็น Passive Fund ดังนั้นเขาเลือกที่จะนี่ครับเขาเลือกที่จะลงทุนในกองทุนต้นทางเนาะที่ชื่อว่า China เอ เอ็ม ซี ซี เอส ไอ สามร้อย Index อี ที เอฟ ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยมันเป็น Index ที่อ้างอิง หุ้นกลุ่ม A share อยู่ครับดังนั้น เติบมันจะขึ้นลงเนี่ยตามตลาด A share เลย ตัวนี้ straight forward ตรงตัวมากๆก็คือเอ่อไปลงทุนตามดัชนีนะครับเหมือนกอง passive ทั่วๆไปเอ่อมาดูมาดูตัวหุ้นกันนิดนึง นะครับมาดูตัวหุ้นนี้อ่าโอเคอยู่แถวๆนี้ โอเคครับ Holding ก็จะเป็นเนี่ยครับตระกูลผิงอันเหมาไถ ธนาคาร China Merchant Bank นะครับเอ่อ Medicine ของเจียงซูนะครับ Gree Electronic อันนี้คือขายพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อู่เลี่ยงเก๋ออันนี้เป็นเหล้านะครับพวกนี้เป็นเอ่อเป็นบนแผ่นดินใหญ่หมดเลยสังเกตเห็นจะมี A อยู่ข้างหลังนะครับชื่อมี A ข้างหลังเนี่ยคือ A share กับกลุ่มที่สองที่เป็น ธนชาติ Eastspring China นะครับเอ่อตัวนี้เนี่ยจะลงบน กองนี้ครับ กองที่ชื่อว่า ยู บี เอส China A Opportunity นะครับก็ ตัวนี้เป็นกอง Active ที่ไปซื้อบน China A อันนี้พี่เปิดขออนุญาตเปิด Fund Fact Sheet ให้เลยนะ นี่ครับ Fund Fact Sheet ของกองแม่ Fund Fact Sheet ของกองแม่ก็คือลงทุนในหุ้นกลุ่ม A share เป็นหลักนะครับไปดูเอ่อไปดูหุ้น หุ้นหลักสิบตัวนะครับคล้ายๆกันหน้าตาคล้ายๆกันเจียงซู Medical อีก Medicine อีกละนะครับเหมาไถอีกละ นะครับมียามีอะไรหน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับมีมีเดียมีอู่เลี่ยงเก๋อที่เป็นเหล้ามีผิงอันอินชัวรันซ์เหมือนกันแต่ซื้อในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันเท่านั้นเอง นะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับที่เอ่อที่เราที่เราจะไปก็คือเป็น One All China อาร์ เอ ตัวนี้เนี่ย ลงใน All China แล้ว All China อะไรมันคือกองไหนกันแน่เพราะพวกนี้คือเป็น Fund of Fund เนาะนะครับเป็น Fund of Fund คือส่งไปต่างประเทศตัวนี้ค่อนข้างซับซ้อนครับไปดูเปิดดูโอเปิดดูสัดส่วนการลงทุนให้นะครับ นี่ครับ Fund of Fund เนี่ยเขาไม่ได้ลงกองเดียวเขาไปลงทั้งหมดสี่กองด้วยกัน โดยที่เป็นเอ่อ All China นะครับสองกองแล้วก็ China Opportunity กองหนึ่งแล้วก็ China A Opportunity หนึ่งกองต้องบอกก่อนว่าสองตัวบนเนี่ยจริงแล้วมันคือกองเดียวกันครับ แต่แค่คนละคลาสคือซื้อไม่พร้อมกันแล้วเขาคิดธรรมเนียมคิดค่าธรรมเนียมบริหารจัดการไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับดังนั้นสองกองนี้คือเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะเหมือนกันอันเนี้ยคือลง All China คือลงจีนได้หมดเลย นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสาม สามเอ่อ Fund Fact Sheet ของสามกองนี้สังเกตนิดนึงนะครับ China A Opportunity ตัวเนี้ย คือตัวเดียวกันกับของธนชาต อันนี้คือตัวเดียวกันเลยนะ
อืม
ไส้ในตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยให้น้ำหนักที่เป็น China A อ่ะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับให้แค่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยไม่ได้ว่าไม่ซื้อ China ไม่ได้ซื้อ A share นะซื้อ A share ด้วยแต่ไปซื้อที่อื่นด้วยนะครับโอเคมาดูสามตัวนี้กันเริ่มจากตัวเบอร์หนึ่งเบอร์สองก่อนเบอร์หนึ่งเบอร์สองคืออ่านี่ครับ All China เลย นะครับเหมือนคราวที่แล้วที่ให้ดูเลยอ่ะ มันคือกองเดียวกับคราวที่แล้วที่เอามาคุยกันเลยอ่ะ เนี่ย actively managed บริหารแบบ active นะครับกับอันที่สองที่เป็น China Opportunity อันเนี้ยเป็นตัวเดียวกับที่เราเล่าให้ฟังคราวที่แล้วเป็น ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ
ที่มันบอกว่า very actively ใช่ไหม
exactly ครับ very actively ต่างกันตรงนี้ครับ active กับ very active นะครับกับกองที่สาม ก็ที่คือตัวตะกี้ที่เปิดให้ดูเนาะก็คือเป็น China A Opportunity อ่าถ้าดูอย่างนี้ก็ มันเปรียบเทียบสามอันเนี่ย เอาง่ายๆก็คือเอ่อถ้าเป็น One All China ตัวนี้นะครับ มันคือลงทุน All China จริงๆคืออเมริกาก็ลง จีนก็ลงฮ่องกงก็ลงแต่ถ้าเกิดเป็นสองตัวนี้ อี เอส China A หรือ Tisco ซี เอช เอ SSF สองตัวเนี้ย เน้นลงใน A share เป็นหลักก็คือลงในแผ่นดินใหญ่เป็นหลัก นะครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดอยากรู้ performance ย้อนหลังอ่ะจะทำยังไงถูกไหมครับเราอยากรู้เนื่องจากกองทุนมันอายุสั้นเพิ่งเกิด มันยังไม่มี track record ให้เราดู พี่แนะนำให้อย่างนี้ครับวิธีง่ายๆสำหรับนักลงทุนคือไปดูกองทุนที่คล้ายๆกันถือถือเอ่อถือหุ้นตัวตัวใกล้เคียงกัน อย่างนี้ถ้าเป็น All China พี่จะไปดูอะไรดีพี่ก็ไปดู ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ ถูกไหมครับแล้วตัวนี้พี่ยืมแล้วกันอ่ะพี่ยืมเพื่อนบ้านมาเนาะพี่ยืม ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ มาเป็นตัวแทนของกองที่เขาเรียกกองไอกองระยะยาว
All country อ่า
อ่ะ All Country ส่วน ที เอ็ม บี ซี เอช อี คิว เนี่ยเป็นกองที่เป็นเอ่อ China A Share นะครับ ซึ่งสองตัวเนี้ยมันอายุยืนกว่าห้าปีมาละคืออายุมันเกินห้าปีมันดู track record ย้อนหลังได้อย่าลืมนะครับเราลง SSF เรากะจะไม่เปลี่ยนกองอยู่ในระยะเวลาประมาณสิบปีเนาะเพราะเปลี่ยนยาก choice ของ SSF มีไม่เยอะ ดังนั้นซื้อไม่อยากเปลี่ยน ถูกไหมครับซื้อแล้วเดี๋ยวเลือกจะเปลี่ยนอะไรดีอ่ะยากมาดูตรงนี้ครับถ้าเกิดดูในระยะสั้นๆนะครับ performance เป็นยังไงต้องบอกว่าในระยะสั้นจะเห็นว่ากองที่เป็นเอ่อ A share เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่า นะครับ แต่ ถ้าดูเริ่มดูหนึ่งปี ผลตอบแทนเริ่มใกล้เคียงกันแล้วนะสองตัวนี้ เห็นไหม ถ้าเกิดเป็นหกเดือนนะ ต่างกันอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ A share เนี่ยเยอะกว่า All China ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ พอเป็น year to date พอๆกันแล้วนะ พอเป็นหนึ่งปี ก็ไม่ต่างกันเนาะ year to date กับหนึ่งปีก็พอๆกันแหละตอนนี้อ่ะพี่ข้ามไปดูสามปีครับสามปีจะเห็นว่า อะไรครับตัวไหนสูงกว่า ตัวที่เป็น All China สูงกว่า ไปดูห้าปีครับ ตัวที่ห้าปีนี่คือ All China สูงกว่า A share ล้วนๆครึ่งๆเลยสิ่งที่พี่กำลังจะให้ดูคือ
ชัดเจน
ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยใครจะดีกว่าใครในแง่ของผลตอบแทนแต่เนื่องจากเราจะลงลงทุนระยะยาวเนาะพี่อยากให้ดูแค่ผลตอบแทนว่าเอ้ยฉันเปิดมาปุ๊บกองนี้มันตามอายุที่มีเนาะเปรียบเทียบมันปุ๊บเฮ้ยระยะสั้นมันดีกว่าแต่มันมีระยะยาวด้วยและอันที่สองคือเมื่อเราจะลงทุนระยะยาวเนี่ยเราอยากจะให้ universe ที่เราลงทุนได้ครับตัวเลือกในการเลือกหุ้นของผู้จัดการกองอ่ะมันเยอะกว่าดังนั้นถ้าถามพี่ซื้อ SSF พี่ก็เลือกตัวที่เป็น All China มากกว่า A share ล้วนๆอยู่ดี คำแนะนำมันจะต่างกับการลงทุนในกองทุนปกติทั่วไปที่ตอนนี้เราอาจจะให้น้ำหนักกับ A share ค่อนข้างเยอะถูกไหมครับ ในพอร์ตปัจจุบันเนี่ยเราให้น้ำหนักกับ A share มากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นพอร์ตระยะยาวอ่ะพี่ชอบ All China มากกว่า
อืม
ดังนั้นอันเนี้ย
ด้วยความที่ว่ามันกระจายได้ดีกว่า ขอบเขตมันกว้างกว่า
มัน ใช่ครับมันตัวเลือกเยอะกว่าแล้วเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดจะดูผลตอบแทนนะก็มาดูมาดูกองเนี้ยครับคู่เนี้ยที่เป็นตัวแทนของ China ล้วนกับเอ่อ All China ซึ่งทั้งสองตัวก็ Active เหมือนกัน
เท่ากับว่า ท่านั้นเราสองคนก็ เอ่อ ให้ ให้ guideline แล้วกันว่า ในใจสำหรับกองทุนที่ลงทุนในจีนที่เป็น SSF เนื่องจากว่ามันมีกองให้เลือกไม่ได้เยอะมากนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากองที่เป็น
ใช่
SSF เนี่ยแล้วลงทุนในจีนด้วยเนี่ยมีไม่ได้เยอะมาก พอคัดออกมาแล้วเนี่ยกองทุนในใจของเราสองคนจึงเป็น One All China SSF ที่มีขอบเขตของการลงทุนค่อนข้างกว้าง สามารถกระจายตัวของการลงทุนได้ค่อนข้างดี ใช่ไหมคะ อ่ะ
ใช่ครับใช่
ทิ้งท้ายไว้แบบนี้แล้วกันค่ะพี่โอ๊ค พี่โอ๊คมีอะไรฝากเล็กๆน้อยๆกับชาว MeeMoney ไหมคะ
ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราแล้วเดี๋ยวปีหน้าเรามีคลิปใหม่มาอีกเยอะเลย ทั้งเกี่ยวกับการวางแผนการเงินการลงทุน การบริหารเงินการบริหารภาษีเพราะเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราจะเตรียมบริหารภาษีกันต้นปีครับ
ใช่ค่ะ เราจะได้ทำให้ทัน แล้วก็มีความสุขกับการจัดการเงินนะคะ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะ สำหรับการวางแผนภาษีของปี สองห้าหกสาม นี้ วันนี้เราสองคนก็เอากอง SSF มาฝากกันนะคะ เน้นกันอีกทีนึงมันคือกองทุนที่ชื่อว่า One All China SSF นั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นจีน แล้วก็อยากจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีไปด้วยเนี่ย ก็อย่าลืมฝากกองทุนนี้เอาไว้แล้วกันค่ะ อ่ะ พี่โอ๊คปิดท้ายคลิปนี้สักนิดเดียวค่ะ ให้พี่ปิดเลย
เดี๋ยวปีหน้านะครับเราเตรียมวางแผนภาษีกันตั้งแต่ต้นปีนะครับเพราะว่าปลายปีนี้ที่เราทำเรื่องภาษีกันน่ะเป็นการแก้ปัญหาภาษีไม่ใช่การวางแผน ปีหน้าเราเลือกกองเราจัดแผนการจัดแผนการเงินจัดแผนบริหารหน่วยภาษีตั้งแต่ต้นปี ภาษีเราจะ ประหยัดได้มากขึ้นจริงๆครับ
วันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ